ไพรส์ Skawduan ค่ะ สวัสดีค่ะ oppapech ค่ะ
สวัสดีค่ะ Rochel ค่ะ
โอ้โห ชาวไพรส์เยอะมากเลยวันนี้ ขอทดสอบระบบนิดนึงนะ อ่ะ ใครตื่นเต้นที่จะเจอน้องไดซ์บ้างขอเสียงหน่อยแล้ว หนูด้วยค่ะ หนูด้วย โอ้โห เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องไดซ์เนี่ยมาแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอน เพราะดูได้จากพี่สาวของบ้านนั่นเอง นี่ดูชุด มันเป็นยังไงอะโรเชลชุดมันเป็นยังไงสิ
สวยไหมคะ เซ็กซี่ไหมคะ
เซ็กซี่มาก sexy girl อ่ะ
Baddie gangster ไหมคะ
Gangster วันนี้มาลุคใหม่ๆมาก
ใช่ วันนี้ก็มาในลุค baddie gangster วันนี้โชว์ก้นนิดนึงอายอะ
Yeah.
ไม่ต้องค่ะ
ไม่นะ
ตัวแม่อยู่แล้ว
ไม่ไม่ชินอะค่ะก็
มาแบบเท่ๆ ให้เข้ากับน้องไดซ์ในวันนี้
อ๋อ
Yes.
That's right วันนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าน้องจะเปลี่ยนกี่ชุด น่าจะเยอะเนาะ
อ่า
เยอะมาก
เอ้ย คิดว่ากี่ชุดคะ คิดว่ากี่ชุด
สิบชุด
สิบ
ชุด น้อยไป
โอ้ไม่ไม่ไม่
ใครบอกร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ร้องเพลงแล้วเปลี่ยนชุดกันอยู่อย่างนั้น
อ๋อ
เปลี่ยนชุดกันอยู่อย่างนั้นจ้า ไม่ต้องเล่าก่อนว่าเรารู้ได้ไงว่าน้องแบบมาจัดหนักจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าวันนี้พวกเรา MXFRUIT นะคะ มาเป็น Opening Guest ให้กับคอนเสิร์ตแรกของน้อง DICE นะคะ แล้วก็เอ้ยจะร้องไห้
เอ้ย
ไม่ยังไม่ถึงเวลา เฮ้ยแป๊บหนึ่งให้
เริ่มเลยเหรอ
เศร้าลาเศร้าเศร้าเศร้าคือ คือว่าพวกเราอะรู้สึกว่าแบบเราเห็นมาตั้งแต่ยุคบุกเบิกอะตั้งแต่แรก ๆ แล้วก็เราเห็นถึงความตั้งใจในการซุ่มซ้อมของน้องๆมาก ๆนะคะ เพราะว่าในขณะที่น้องซ้อมกันเสร็จแล้ว พวกเรากลับบ้านไปชั่วโมงนึงแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> น้องต้องซ้อมกันแบบขยันมาก ๆ เลย แล้วก็หวังว่าพี่ ๆ ทุกคนในวันนี้นะคะ ก็จะตื่นเต้นไม่แพ้กับพวกเรา MXFRUIT นะคะ
เห็นพี่พี่ไพรซ์สนุกกันขนาดเนี้ยอยากจะแอบชวน Energy มันดีไงอยากจะแอบชวนพี่พี่ไพรซ์มางานของพวกเราในปลายปีนี้ ปลายปีก่อนจ้ะปลายปี
ไหนมีใครอยากมาบ้าง ขอเสียงหน่อย โอเคพูดแล้วปลายปีนี้นะคะ พวกเรา MXFRUIT นะคะ จะมีคอนใหญ่ ครั้งแรกของพวกเรานะคะ MXFRUIT ชื่อว่า Universe of MXFRUIT The Concert
คอนเสิร์ต Mix Fruit
ยา ไปสู่จักรวาล Universe ไง อ๋อ โอเค
ค่ะ ถ้าใครอยากจะมานะคะ ก็เชิญชวนพี่ๆ Price ทุกคนนะคะ สามารถเชิญพี่น้องเพื่อนมาดูกันได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด สองหนึ่ง นะคะ พฤศจิกายนนี้ที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศนะคะ สามารถกดบัตรได้ที่
ได้ที่ All Tickets นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้ ทุกคนพินไว้เลยนะคะ ให้จำสิบโมงนะคะ
Yeah.
อย่าลืม สิบ โมงนะคะขายบัตร